ฮอตไลน์สายสุขภาพ
คอดี้ไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่าที่อัมพาภูสิทธิ์มั่นใจและใช้จริง
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเข้าสู่ฮอตไลน์สายสุขภาพนะคะ เราทั่วโลกอยู่ท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 มาเป็นเดือนที่ 7 แล้วนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เราทุกคนก็ยิ้มได้ เพราะว่าเรื่องวัคซีนป้องกันโควิด -19 ใกล้เป็นจริงเข้ามาทุกทีแล้ว ใกล้ที่จะนำมาใช้กับเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เราก็กำลังลุ้นกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องทำร่างกายของเราค่ะ ให้แข็งแรง สร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงทำได้เองง่ายๆนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ดูแลแล้วก็สังเกตอาการและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราด้วย หากว่าเราทำไม่ทัน ทุกวันนี้ก็มีหลากหลายวิธีการหลากหลายนวัตกรรม ที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วย และนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมบำบัดในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงและท่านนี้ก็พูดอยู่หลายต่อหลายครั้ง พูดมาเป็น 10 ปีแล้ว ณ วันนี้หลายคนให้ความสนใจ และวันนี้ขอถามย้ำกับอาจารย์ท่านนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ว่าการเพิ่มภูมิคุ้มกันบำบัดกับสิ่งที่เราทำณตอนนี้คือเรื่องของวัคซีน หลักการมันเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรบ้าง วันนี้คุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันโดยเซลล์ T พิฆาตว่าถ้าเพิ่มมากร่างกายเราจะเป็นอย่างไร ถ้าเพิ่มน้อยร่างกายเราจะเป็นอย่างไร พักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลายสารสกัดจากมังคุด
ช่วงนี้นะคะพูดคุยกับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะ ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตราค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เท่าที่จำได้หน่อยฟังอาจารย์พูดเรื่องนี้มาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าณวันนี้หลายคนเพิ่งจะเริ่มเข้าใจด้วยแต่ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดเรื่องของเซลล์
ครับ ครับ
T พิฆาต ถามอาจารย์เรื่องข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์ก่อน
ครับ
เรื่องของวัคซีนป้องกันโควิด -19
ก็มีข่าวว่าการทดสอบขั้นแรกในกลุ่มคนจำนวนเล็กน้อย ก็มีการสร้างภูมิต้านทานคือแอนติบอดีขึ้นมา แต่ แอนติบอดีก็ ขณะนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าอาจจะอยู่ไม่นาน แล้วมันก็จะหายไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสร้างขึ้นมามันก็มีประโยชน์น้อย แต่มีประโยชน์จริงๆก็คือสร้าง Killer T cell ซึ่งคุณหน่อยก็จำได้ฮะผมพูดเรื่อง Killer T cell มาตลอดเวลา จริงๆอาจจะ 7-8 ปีแล้ว แต่ผมกลัวว่าคนไทยจะจำไม่ได้โดยใช้เรียกว่าเซลล์ T พิฆาต
ค่ะคือแปลเป็นไทยว่าเซลล์
ครับ
T พิฆาตแต่ภาษาอังกฤษก็คือ
ครับ
Killer T cell
ครับ
แต่จริงๆแล้วมีชื่อเรียกหลายตัวใช่ไหมคะ
ก็อาจจะ cytotoxic T cell cytotoxic lymphocyte เยอะแยะนะฮะ
ค่ะ
7-8 ชื่อ เพราะนั้นคนที่ไม่เคยฟังคำว่า Killer T cell อาจจะบอกไม่รู้จัก
อืม
แต่จริงๆมันอาจจะ CD8 ก็อาจจะได้ยินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคนที่มาอยู่ในวงการก็น่าเห็นใจครับ เพราะมันมีความพลิกแพลงแล้วก็มีการ พัฒนาตลอดเวลาครับ
เพราะว่า ช่วงที่อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้หน่อยจำได้ว่ายังมีบุคลากรทางการแพทย์ออกมาพูดถึงเรื่องตัว Killer T cell เนี่ย
ว่าไม่จริง
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง
แล้วก็อาจารย์เอาอะไรมาพูดด้วยซ้ำไป
ครับ ผมก็ให้ความเมตตานะครับ เพราะว่าท่านไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในวงการวิจัยนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นไม่ได้ตามวิทยาการก็ น่าเห็นใจ นะครับ ผมก็ไม่ได้ถือโทษ ก็เพียงแต่ว่าท่านก็พูดด้วยความหวังดีว่าเรากำลังหลอกคนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องจริงมันก็คือเรื่องจริงนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้ก็พิสูจน์แล้วล่ะ คนกำลัง แสวงหาวิธีการกระตุ้น Killer T cell ตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เรากระตุ้นมาแล้วอ่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้คุณหน่อยถามว่าแล้วมัน จั่วว่ามันมีวิธีเหมือนกันหรือต่างกันยังไง เรากำลังกระตุ้นตัวเดียวกัน
ค่ะ
วิธีการ ก็เหมือนกันคือกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมา เพื่อจะให้มีการสร้าง Killer T cell แต่วิธีการที่แตกต่างกันจริงๆก็คือว่าเขาสร้างโดยใช้
ค่ะ
ไวรัสที่ตายแล้วหรือส่วนหนึ่งของไวรัสที่ตายแล้ว เข้าไปให้ร่างกายให้มีการสร้างตัวนี้ขึ้นมา แต่ของเราใช้อาหาร นะอาหารที่เรารับประทานกันมาหลายชั่วคน สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พิสูจน์ได้สูตรขึ้นมาพิสูจน์ได้ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ชัดเจน ว่ากระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH1 และ TH17 นะฮะ2 เท่าและ 5 เท่า แล้วทั้ง2เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะไปกระตุ้น Killer T cell เป็นสิ่งที่รับรู้กันในวงการนักภูมิคุ้มกันวิทยา
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งตรงนี้อาจารย์นี่เป็นหัวใจสำคัญที่เราคุยกันในวันนี้เลยนะคะแต่อยากให้ทุกคนได้เข้าใจเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเซลล์
ครับ
T พิฆาตหรือว่า Killer T cell มันคืออะไรมีหน้าที่ยังไงแล้วมันจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไรหากมีมากขึ้น
ครับ ครับเราดูวิดีโอได้ไหมครับดู
ค่ะ
นะฮะ ภาพของ Killer T cell ครับ หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเรา เราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็ง เซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง จะเจาะรูในเซลล์มะเร็ง เพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมด เมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคปเซลล์ T พิฆาตเป็นสีเขียว เซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเมื่อเซลล์ T พิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงิน เซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที ขณะนี้เป็นภาพของเซลล์ T พิฆาตหลายเซลล์ร่วมกันช่วยกันจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเป็นสีแดง เมื่อมีการปล่อยสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์มะเร็งแล้วจะปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นมาทุกครั้ง ในที่สุดเซลล์มะเร็งก็จะกระจายแตกออกไป ในภาพจำลองที่แสดงเห็นการทำงานเซลล์ T พิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด คณะนักวิจัยได้พัฒนาสารสกัด APCO-CAP ที่สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว TH17 หลายเท่าและ TH1 2 เท่า ดังภาพที่เห็น ทั้ง TH1 และ TH17 ต่างก็ไปกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตให้มีความสามารถกำจัดมะเร็งด้วยอานุภาพที่สูงขึ้น นอกจากนี้ด้วยกลไกเดียวกัน เซลล์ T พิฆาตยังสามารถกำจัดเชื้อ HIV ไวรัสตับอักเสบ A B C D และ E ตลอดจนเชื้อดื้อยาหรือซุปเปอร์บัคทุกชนิด ครับ
อาจารย์สรุปแล้วเซลล์ T พิฆาตหรือ Killer T cell เนี่ย
ครับ
เป็นตัวสำคัญในร่างกายของเราถ้ามีมากจะดีเหรอคะ
มีมากก็ใช้บำบัดได้เลย สิ่งไอเชื้อเซลล์ที่ติดเชื้อเซลล์มะเร็งเขาให้ต้องให้พูดว่าเซลล์เนื้อร้ายนะในอากาศนี้ก็จะถูกกำจัดนะฮะแต่ถ้าหากว่ามีน้อยน้อยเกินไปก็ไม่ดีแต่มีมากขึ้นมานิดนึงก็จะช่วยป้องกันได้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าทุกคนก็มีอยู่แล้วในร่างกาย
มีไม่เยอะครับ ที่มีจะมีอยู่เยอะก็พวก natural killer cell
ค่ะ
NK cell นะครับ อันนี้พวกนี้ไม่ถูกกระตุ้น แต่ killer cell ต้องมีการกระตุ้น โดยเฉพาะยิ่ง killer T cell ต้องมีการกระตุ้นขึ้นมานะครับ
อืม
โดยผ่าน T cell ตัวอื่น T helper cell ตัวอื่น อย่างกรณีนี้ก็คือผ่านการกระตุ้นของ
ค่ะ
T helper 1 และ T helper 17 ซึ่งเราก็พิสูจน์แล้วว่ามันกระตุ้นขึ้นมาโดยใช้
ค่ะ
4 แคปซูลต่อวันเนี่ย เวลา 10 วันที่ 15 มันเพิ่มขึ้นมา 200% กับ 500%
ค่ะ
แล้วทั้ง 2 ตัวนี่ก็กระตุ้น killer T cell อีกที
หมายถึงว่าถ้าเราใช้นวัตกรรมที่อาจารย์กำลังพูดถึงอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
มันจะไปกระตุ้น T
TH1
TH1 กับ TH17
ครับทั้งสองตัว
แล้วมันจะไปกระตุ้น Killer T cell อีกทีหนึ่ง
อีกต่อหนึ่งครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีนวัตกรรมที่ว่านี้เราสามารถทำเองทานอาหารออกกำลังกายพักผ่อนนอนหลับมันจะเพิ่มขึ้นได้ไหมคะ
ก็หวังว่าคงจะไปกินอาหารถูกที่ไปกระตุ้น TH1 และ TH17
ค่ะ ค่ะ
ครับทีนี้จะไปเลือกกินยังไงเราก็ไม่รู้นะฮะ
แต่ว่านอกจากที่จะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นแล้วมันยังส่งผลดียังไงบ้างต่อร่างกายเรา
โอเค คือ T cell ที่เราใช้เนี่ยนะก็มีการพิสูจน์แล้วนะฮะโดยนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งว่า ในผู้หญิงที่มีอายุ110 ปีขึ้นไปนะ
ค่ะ
เมื่อตรวจดูเม็ดเลือดขาวแล้วจะมี T cell มากกว่า คนที่มีอายุ 80 และอายุ 50
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เขามีอายุยืนอยู่ได้ก็เพราะว่า T cell ในร่างกายของเขานั่นเอง
นี่คือคนญี่ปุ่นเหรอคะ
นี่คือญี่ปุ่นที่สำรวจเป็นงานวิจัยของเขาที่สำรวจมา เพราะฉะนั้นการที่มี T cell เพิ่มขึ้น T helper cell เพิ่มขึ้น นะก็เป็นสิ่งที่ทำให้มีอายุ วัฒนะ ชัดเจน
ค่ะ
เพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันอยู่ตลอดไม่ทำให้เสียชีวิตง่ายๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคทีนี้หันกลับมาที่ผ่านแล้วของเราเนี่ยเราพิสูจน์แล้วว่า มันสร้าง killer T cell แล้วมีประโยชน์ยังไง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราได้ช่วยผู้ป่วยมะเร็งผู้ป่วยด้วยเนื้อร้ายเนี่ย เกินกว่าผมเชื่อว่าเกินกว่า1,000 รายแน่นอนอาจจะ มากกว่า 2,000 ซะด้วยซ้ำแล้วก็ช่วยผู้ติดเชื้อ HIV ผู้ติดเชื้อภูมิคุ้มกันบกพร่องนะฮะให้รอดชีวิตมาอย่างชัดเจนแม้ว่าจะในระยะสุดท้ายก็ตาม
ค่ะ
นะโดยที่ไม่ต้องพูดถึงว่าคนที่ระยะเริ่มแรกระยะเริ่มแรกเราก็ช่วยให้เขา หาย ตรวจไม่พบเชื้อ HIV เชื้อแล้ว โดยไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสนะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือ killer T cell นั่นแหละเรากระตุ้น killer T cell เนี่ยมัน
อืม
killer T cell ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวกัน จะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเซลล์ที่มีปัญหาในร่างกาย
ค่ะ
เซลล์ที่ไม่ปกติ อย่างเซลล์มะเร็งก็ไม่ใช่เซลล์ปกติ
ค่ะ
เซลล์ที่ติดเชื้อก็ไม่ใช่เซลล์ปกติเพราะว่าที่พื้นผิวของเซลล์เหล่านี้จะมีตำหนิที่เรียกแอนติเจน
ค่ะ
และแอนติเจนตรงนี้มันจะส่งสัญญาณออกไป killer T cell รับสัญญาณนั้น
ค่ะ
ด้วย receptor ของมันแล้วก็จะวิ่งเข้าไปหา
ที่กลุ่มที่ตรงเป้าหมายทันที
ที่ตรงเป้าหมายตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเจาะรูด้วยสารพอร์ฟิริน แล้วก็พ่นสาร granzyme ซึ่งเป็นตัวย่อยสลายโปรตีน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน่อยคิดดูฮะเซลล์ซึ่งก็เป็นโปรตีน
เซลล์เนื้อร้ายก็คือโปรตีน
ใช่แล้วเชื้อทั้งหลายแหละก็คือโปรตีนอีกนั่นแหละ
ค่ะ
เพราะเมื่อเราย่อยสลายทั้งเซลล์ มันตายหมดไหม อะไรที่อยู่นั้นก็ตายหมด
ค่ะ
ไวรัสอยู่ในนั้นก็ตายเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรตายหมด
เชื้อโรคอะไรต่ออะไรต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายก็ถูกกำจัดไปด้วย
ครับ ตายย่อยสลายเป็นจุนเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเรานวัตกรรมตรงนี้ด้วย killer T cell เนี่ยเราฆ่าเชื้อ ฆ่าไวรัสไม่เหมือนกับยาต้านไวรัสทั้งหลายแหละนะครับยาต้านไวรัสก็เพียงแต่ว่าระงับมันไม่ให้มีการก๊อปปี้ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ในเซลล์ร่างกาย
ค่ะ
เพราะเชื้อไวรัสเข้าไปร่างกายมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันต้องไปฝังตัวอยู่ในเซลล์ของร่างกาย
ค่ะ
เพื่อว่าจะได้ก๊อปปี้ตัวมันเองอาศัย สิ่งที่อยู่ในเซลล์เนี่ยก๊อปปี้ตัวมันเองแล้วก็เพิ่มขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเซลล์นั้นแตก
ค่ะ
แล้วไอ้ไวรัสเหล่านี้ก็จะไปวิ่งไปหาเซลล์อื่นๆไปฝังตัวอย่างนั้นก็อาการก็ลุกลามไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเพียงไป
อืม ค่ะ
ไม่ให้มันก๊อปปี้ตัวมันเอง มันก็ยังมีอยู่ แต่ทันทีที่เราหยุดใช้ยาต้านปั๊บมันก็กลับมาเลยคนที่ตรวจไม่พบเชื้อ
อืม ค่ะ
HIV โดยใช้ยาต้าน อาจจะ20ต่ำกว่า20ก๊อปปี้เป็นปีถ้าลองหยุดใช้สิครับภายใน15วันมันขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสน
อาจจะกลับมา
กลับมาแน่นอน 100%
ค่ะ
เพราะนั้นแต่เพราะว่ามันไม่ได้ถูกฆ่า
ค่ะ
นะแต่ถ้าหากว่าเราฆ่ามันซะ ฆ่าให้มันเป็นจุนเลย มันจะไม่กลับมา
ค่ะ
เชื้อ HIV เนี่ยมีความพยายามในการกำจัดรักษามาตั้งแต่ปี20 เท่าไหร่ละ
ค่ะ
1981 39 ปีแล้วทำไมยังฆ่าไม่ได้ทำไมยังกำจัดไม่ได้ก็เพราะเราเพียงแต่ไปยับยั้งไม่ให้มันขยายตัวแต่มันซ่อนอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม
นี่คือวิธีการปัจจุบันเนี่ยการใช้ ไอ้ยาต้านไวรัสก็จะเป็นวิธีการที่เราวิ่งไล่ โรคที่ติดเชื้อไวรัสอยู่
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เราน่าจะสร้างร่างกายขึ้นมาสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ไปฆ่าไอ้ไวรัสตรงนั้น
โอ้โฮนี่เดี๋ยวมันอีกขั้นหนึ่งแหละถ้าเกิดว่าวัคซีนสามารถที่จะฆ่ามันได้
คือนี่คือธรรมชาติ
ค่ะ
นะนี่คือธรรมชาติที่สุดนะครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วเซลล์
เพียงแต่
T พิฆาตของ APCO เนี่ยทั้งป้องกันได้ไหมลดความเสี่ยงด้วยได้หรือไม่
คือป้องกัน ไอ้ที่บำบัดได้เนี่ยเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะครับจำนวนมากเลยที่เราพิสูจน์
ค่ะ
ทีนี้เราใช้น้อย เราก็ป้องกันได้
ค่ะ
มันมีความจำเป็นต้องสร้าง killer T cell มาเยอะแยะมากมายถ้าเพียงแต่ไอ้เชื้อ หวัดไวรัสกระจอกกระจอกเข้ามาประปรายกันเนี้ยเราก็จำนวนเล็กน้อยเราก็จัดการกับมันได้
ค่ะ
ซึ่งเราก็มีการพิสูจน์มาแล้วชัดเจนนะครับว่าไวรัสเอ่ยที่ทำให้เกิดเป็นหวัดเอ่ยหรือไอ้เชื้อที่มันแพร่หลายอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นปัญหาหลักเลยถ้าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันคือ
ค่ะ
killer T cell ขึ้นมาได้
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่มันหลุดเข้าไปมันก็ถูกกำจัดแหละด้วยภาพที่เมื่อกี้เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวมาย้ำหลักการนี้กันต่อแล้วกันนะคะอาจารย์ว่า
ครับ
Killer T cell เนี่ยทำไมเขาถึงมีประสิทธิภาพสามารถที่จะทำหน้าที่ได้อย่างดีเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายแล้วสามารถที่จะป้องกันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของไวรัสเข้าสู่ เยื่อบุเราเท่านั้นนะคะอาจารย์แต่ว่าป้องกันเชื้อโรคอื่นๆได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
ครับ ครับ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
คอดี้ไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่าที่อัมพาภูสิทธิ์มั่นใจและใช้จริง
เซนโทร ผลิตภัณฑ์คุณภาพ ในเครือบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหม่หลายสารสกัดจากมังคุด
เจ็บเท้า เจ็บส้นเท้า ปวดรองช้ำ ใช้แคตติก้า แผ่นรองส้นเท้าเพื่อสุขภาพ
ค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราให้คุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจกับเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า Killer T Cell ว่าสามารถที่จะดูแลสุขภาพของเรานะคะ ให้แข็งแรงได้ ใครที่ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะ ใช้นวัตกรรมที่ว่านี้สามารถช่วยได้ ซึ่งอาจารย์บอกว่านอกจากจะช่วยเรื่องของเชื้อโรค เชื้อไวรัสแบคทีเรียต่างๆ แล้วเนี่ยยังสามารถช่วยเรื่องเนื้อร้ายได้อีกด้วยเหรอคะ
ครับ ก็ผมขออ้างสถิตินิดนึงเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในเมืองไทยเนี่ยผู้ชาย5คนเป็นมะเร็ง1คน
5 คนเป็น 1 คน
5 เป็น 1 ผู้หญิง6เป็น1แล้วทุกๆชั่วโมงตาย8คน
อันนี้เป็นสถิติของโลกหรือว่าของประเทศไทย
สถิติ ของเมืองไทย
ค่ะ
ก็ในโลกก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ทีนี้เราต้องรอให้มันเป็นก่อน ถึงเข้ามารักษา มันวิธีการดีที่สุดก็คือป้องกันไม่ให้มันเป็นนะครับ ใช่ไหมฮะ
ป้องกันได้
เราก็สร้าง ป้องกันได้ก็สร้าง killer T cell นี่แหละแต่ไม่ต้องสร้างเยอะ นะมันต้องมีความจำเป็นต้องใช้มากมายนะเราก็สามารถที่ทำให้ภูมิคุ้มกันนี้เกิดขึ้นได้ด้วย killer T cell ทีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่มีปัญหามากๆคนสูบบุหรี่คนที่ใช้อาหารไม่ถูกต้องไม่ดูแลร่างกายคนที่สู้กับแสงแดดตลอดเวลา
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่ติดเชื้อไวรัสเชื้ออื่นๆแล้วที่สำคัญที่สุดว่า คือผู้ที่มีสมาชิกในครอบครัวเป็นเนื้อร้าย
กรรมพันธุ์
เป็นกรรมพันธุ์โอกาสก็จะมีมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ป้องกันไว้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อย่ารอให้มันเกิดแล้วค่อยมารักษานะครับหลักการก็คือเราใช้ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
บำบัดได้แต่เราก็ป้องกันได้นะครับซึ่งจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ในหน้าฝนเนี่ยที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะมีไวรัสอื่นๆมากมายที่จะเข้ามา
ค่ะ ค่ะ เห็นหลายคนเป็นหวัดกันเยอะแล้วนะคะอาจารย์
ครับครับชิกุนหวัดที่ว่าในหวัดเชื้ออะไรเราจะไม่พูดนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพูดแล้วคนจะตื่นเต้นเอาเป็นว่าชิกุนกุนย่าไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่
ค่ะ จันทบุรีนี่อันดับหนึ่งอันดับต้นๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ มากันเป็นระลอกนะครับ
ค่ะ
พวกนี้ไวรัสทั้งนั้นนะครับเราก็สามารถใช้ภูมิคุ้มกันป้องกันได้นะครับทีนี้เรามาดูว่าวิธีการป้องกันมันจะเป็นไง
ค่ะ
ไวรัสเข้าสู่ร่างกายมันต้องเข้าไปในร่างกายเท่านั้นไม่ใช่เบี่ยงเข้าไปทางเดินอาหารทางเดินหายใจมันยังไม่ได้เข้าไปในร่างกายนะครับเพียงแต่เราสูดเข้าไปเรากินเข้าไปแต่มันยังไม่ได้ทะลุเราดูภาพนะฮะดูภาพการป้องกัน
ค่ะ อืม
ไวรัสเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
ในภาพที่16ครับ
ที่เห็นก้อนๆนั่นคือ
มีเสียงด้วยนะครับ ครับโอเคขอเสียงด้วยครับ
อาจารย์ค่ะอาจารย์ต้องบรรยายแล้วค่ะ
โอเคพอไวรัสเข้าสู่ทางเดินหายใจเนี่ยมันจะไม่สามารถทะลุผ่านเยื่อบุพื้นผิวของทางเดินหายใจได้
ค่ะ
ด้วยการป้องกันของ interleukin 17 และ 22 ซึ่งสร้างมาจาก TH17 ที่เรากระตุ้นขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโอเค
นั่นคือจุดดำๆก้อนดำๆคือไวรัสที่เข้าสู่ร่างกาย
ครับก้อนดำๆตรงนั้นไม่เข้าสู่ร่างกาย
ทะลุไม่ได้
มาแล้วครับมาแล้วครับโอเคทีนี้ไวรัสเข้ามานะครับมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วลองดูภาพจำลองครับดูภาพจำลองที่จะเกิดขึ้น ของทางเดินอาหารทางเดินหายใจนะครับนี่คือภาพจำลอง ไวรัสเข้ามาแล้ว นี่คือเยื่อบุ พื้นผิว
ค่ะ
ของทางเดินหายใจ
มันเจาะเข้าไปไม่ได้
เจาะเข้าไปไม่ได้เพราะเป็นการป้องกันของ interleukin 17 และ 22 ซึ่งกระตุ้นมาจาก
ค่ะ
TH17
คือมันไม่สามารถเจาะแล้วก็ผ่านเข้าไปในกระแสเลือดได้
มันจะตายตรงนั้นเลย ตายตรงนั้นเมื่อมันไม่เข้าไปไม่ได้เราก็ไม่ติดเชื้อนะครับนี่คือไวรัสทุกชนิดที่เผยแพร่ทางอากาศที่เราสูดเข้าไปทีนี้ไวรัสบางอย่างมันต้องกินเข้าไปไวรัสบางอย่างก็ยุงนำพา
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันเข้าไปในร่างกายด้วยวิธีอื่น เราก็มีการกระตุ้นของ killer T cell
ค่ะ
ซึ่งพร้อมที่จะจัดการมันอยู่แล้วด้วยภาพที่เห็นเมื่อกี้นี้ที่
ค่ะ
killer T cell วิ่งไล่จับไอเซลล์ที่ติดเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็ย่อยสลายมันโปรตีนเป็นจุนไปเพราะฉะนั้นเราก็มีการป้องกันอีกขั้นหนึ่งโดยการใช้นวัตกรรมตัวเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ทะลุผ่านนะครับเยื่อบุผนังเยื่อบุพื้นผิวซึ่งมีอยู่ในดวงตาโพรงจมูกทางเดินอาหารทางเดินหายใจ
ระบบสืบพันธุ์
ระบบสืบพันธุ์ครับเราป้องกันไว้ได้นะฮะก็จะมีเพิ่มขึ้นในระบบนี้จากการใช้นวัตกรรมนี้
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่ามัน เกิดชำรุด พื้นผิวเหล่านี้ชำรุดแล้วมันทะลุผ่านเราก็มี killer T cell ที่กระตุ้นมาพร้อมจะจัดการได้เสมอเพราะฉะนั้นเป็นการป้องกันชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นนวัตกรรมที่เราทำให้ ที่ทำให้เราสามารถ ใช้ ในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมา
อืม
ป้องกันการติดเชื้อ ในกลุ่มคนจำนวนมาก
ค่ะ
แม้กระทั่งพนักงานของเรา100 กว่าคนในระยะ
ค่ะ
4 เดือนที่ผ่านมาไม่มีใครติดเลยตั้งแต่เหนือจดใต้นะครับ
อืม
แล้วก็ผู้บริโภคจำนวนมากทีเดียวที่ไม่ติดเชื้อนะครับคนที่ติดแล้ว
ค่ะ
เขาก็รายงานมาว่าเขาหายด้วย
ค่ะ
อันนี้ผมพูดไปเดี๋ยวก็เขาก็หาว่าผมโกหกแหละสักวันหนึ่งจะเอามาพิสูจน์ให้ดูนะครับทีนี้ นอกจากในประเทศไทยก็มีชาวอเมริกันคนหนึ่ง ซึ่งใช้นวัตกรรมของเรา
ค่ะ
เขาก็ส่งคลิปนี้มาครับขอภาพโรเดนครับ
ที่เราอาจจะเคยให้คุณผู้ชมได้ชมครั้งหนึ่งแล้ว นี่ใช่ไหมคะ
นะ ครับ ขอเสียงด้วยนะครับ
Area, December the 11th, and I started feeling sick, just a regular bronchial cough and fever, achy, etc. I took a lot of vitamin C and zinc, drank a lot of water to try to kick it. I couldn't kick it, so December 23rd, I went in to see my doctor, doctor's on call in Avon, Colorado, and my doctor diagnosed me with acute bronchitis and gave me a Z-Pak. 1 week later, after taking the Z-Pak, I just wasn't feeling better. The cough was actually worse, very intense, very deep, raspy, scary, fever, didn't feel well. So at that point, 1 week later, I doubled down on the APCO immunotherapy. I started taking them, and I took 9 a day instead of the prescribed, I think, 4. I doubled down on those for about a week and started feeling way better. So I attribute those products to helping me come out of this acute bronchitis. Last week, I went to see my doctor. We're isolating up here in Colorado. At that time, I asked my doctor, did he remember when I came in super sick? He did. He looked at the chart. And I asked him, do they have any tests to see if you might have had the coronavirus? He said, yes, we just got them in 3 days ago. He gave me the test, and I have the antibodies. He was super excited, and I am too, actually. But
คือตอนนั้นคือยังไม่มีใครรู้จักโควิดใช่ไหมคะ
โอเค ที่อเมริกาเดือนธันวาที่คนเนี้ยก็จะถ้าจะติดก็ต้องเดือนพฤศจิกา
ปีที่แล้ว ค่ะ
นะเพราะวันกว่า10กว่าวันกว่าจะตรวจเปิดเจอ10กว่าวันไอ้เดือนพฤศจิกาในเมืองจีนยังไม่รู้จักไอ้
ค่ะ
ยังไม่ได้มีข่าวนะครับ
ค่ะ
อเมริกาไม่รู้จักอ่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เขาเป็นโรคเนี้ยแต่ไม่มีวิธีการพิสูจน์
ค่ะ
จนกระทั่งมีการพิสูจน์แล้วเขามีวิธีการทดสอบแล้วเขาดึงไปตรวจก็พบว่ามีแอนติบอดีเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็พิสูจน์ว่าไอ้เชื้อไอ้หวัดที่เขาเป็นน่ะคือ โควิด
แล้วเขารู้จักนวัตกรรม APCO ได้ไงคะ
ลูกชายเขาขายของเราอยู่ที่อเมริกา
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นปกติครับ
ค่ะ อาจารย์แล้วที่ผ่านมาผลตอบรับของคนที่ใช้นวัตกรรมนี้เป็นยังไงบ้างในช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 เนี่ยค่ะ
ทุกคนก็ปกติแข็งแรงดีผิวสวยหน้าใส
ค่ะ
ครับ ก็เป็นนวัตกรรมที่เราเชื่อว่าการกระตุ้นทำให้เราเชื่อว่าการกระตุ้น Killer T cell เนี่ย จะเป็นนวัตกรรมที่ เป็นอมตะนะฮะ เพราะ Killer T cell คือ เซลล์ในร่างกายเซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกายที่สามารถกำจัดเชื้อ เซลล์ที่ติดเชื้อทุกชนิด สามารถกำจัดเซลล์ผิดปกติทุกชนิด ด้วยวิธีการธรรมชาติ เซลล์ killer T cell จะไม่ไปแตะเซลล์ปกติในร่างกายเลย เพราะฉะนั้นไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และเราจะสบายใจขึ้น ถ้าเราบอกว่าการกระตุ้น killer T cell ของเรานั้น กระตุ้นโดยการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ที่เราสกัดมาจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ผสมแล้วให้มีสูตรสำเร็จ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันทำเช่นนั้นจริง ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ต้องใช้นานแค่ไหนใช้เยอะแค่ไหนถึงจะสามารถกระตุ้นได้คะ
จริงๆ ถ้าผมจะบอกว่าวันสองวันมันก็น่าจะได้แล้วนะฮะจริงๆ ถ้าหากว่าใครทานเยอะๆนะใช้เยอะๆ จะรู้สึกว่าอุณหภูมิร่างกายขึ้น
ค่ะ
ประมาณครึ่งองศา คือแค่มีไข้อ่อนๆ
ค่ะ
จริงๆ มันไม่ใช่เป็นไข้หรอก คือ
ค่ะ
มันเป็นภาวะที่ ร่างกายกระตุ้นเซลล์ที่นักฆ่าทั้งหลายแหละเราดมกันมา ร่างกายตอนนั้นอุณหภูมิมันจะขึ้นเล็กน้อยเราจะรู้สึกได้นะเมื่อผลครับ
ค่ะ นะคะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์ปรึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม APCO ที่ว่านี้ได้นะคะและถ้ามีโอกาสจะเชิญอาจารย์มาให้ความรู้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ สัปดาห์หน้าเวลาเดิมนะคะ บ่ายโมงครึ่งทุกวันอาทิตย์พบกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ